พระพุทธองค์ท่านทรงสอนไว้ตอน หนึ่ง
ขอเชิญศิษยานุศิษย์ ร่วมปลูกต้นบุญลานมงคล 2,582 ต้นบุญ ต้นบุญละ 500 บาท สมทบทุนสร้างฌาปนสถานลานมงคล เมรุนกหัสดีลิง น้อมบูชาสักการะน้อมส่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ พระราชปริยัตยากร บุญเรืองสารโท ในงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร วันอังคารที่ 30 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2558 กำหนดการปลูกต้นบุญลานมงคล ณ วัดพิษโสภาราม 1. ปลูกต้นบุญเบื้องต้น วันที่ 31 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2557 2. ปลูกต้นบุญท่ามกลาง วันที่ 6 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2557 3. ปลูกต้นบุญที่สุด วันที่ 14 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2557 แจ้งความประสงค์ร่วมปลูกต้นบุญลานมงคล ได้ตั้งแต่บัดนี้ ที่วัดพิษโสภาราม พระครูสิริภาวนาภิรมย์ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส หมายเลขโทรศัพท์ 086 22 22 527 สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม วัดพิษโสภาราม พระครูเกษมพิษโสพล หมายเลขโทรศัพท์ 085 77 44 882
พิจารณา มรณะแล้วทุกสิ่งต้องทิ้งวาง